สวัสดีครับ มาพบกับการเฉลยตัวอย่างข้อสอบจากเว็บไซต์ครับของสำนักงาน ก.พ.ครับ ก็อย่างที่นักเรียนทราบครับสำนักงาน ก.พ.ก็จะเปิดเว็บไซต์ แล้วก็ให้ตัวอย่างข้อสอบว่าจะออกประมาณนี้ครับ แต่ว่าเวลาเราทำเราก็จะรู้ว่ามันก็รู้แค่กขคงใช่ไหมครับเฉลยแค่นั้น แต่ว่าไม่รู้รายละเอียดว่าต้องทำอย่างไร นั่นจึงเป็นหน้าที่ของครูมาสอนนักเรียนว่า ข้อนี้มันทำแบบนี้นะเฉลยรายละเอียดมันเป็นแบบนี้ นั่นคือเหตุผลของการเฉลยข้อสอบครับ จริงๆหลายๆคนทราบอยู่แล้วล่ะว่ามันต้องตอบอะไร แต่ว่าครูทำอีกสิ่งหนึ่งครับก็คือเพราะอะไรถึงตอบแบบนั้นครับก็เลยเกิดคลิปที่มาติวกันครับ ก็อยากให้นักเรียนติดตามครูให้ครบทุกคลิปครับก็จะช่วยนักเรียนในการเตรียมตัวสอบ ก.พ.อย่างแน่นอนครับ ครูเฉลย ข้อสอบจากเว็บไซต์สำนักงาน ก.พ.ไป 3 EP แล้วนะครับอย่างที่ทุกคนทราบก็จะมีตาราง จะมีสดมจะมีสมการถูกไหมครับวันนี้มาเป็น EP ที่ 4 ครับ เป็น EP ที่ 4 ของตัวอย่างข้อสอบถูกไหมครับ EP ที่ 4 เนี้ยครับ เป็นเรื่องที่หลายๆคนกำลังตามหาอยู่ใช่ไหมครับก็คืออนุกรมนั่นเอง แล้วหลายๆคนก็ชอบ เข้าใจผิดใช่ไหมครับคิดว่าอนุกรมมันมีเทคนิคอะไรมากมายครูตอบนักเรียนตรงนี้เลยนะครับ อนุกรมเนี่ยเทคนิคเนี่ยมันไม่ได้มีขนาดนั้นครับอนุกรมเนี่ยมันเป็นการเดาความสัมพันธ์ของตัวเลข คล้ายๆกับ operation เราก็ต้องนึกว่ามันมีความสัมพันธ์แบบไหน อนุกรมก็เป็นแบบนั้นนะครับเป็นการเดาความสัมพันธ์ ดังนั้นนักเรียนมีหน้าที่ต้องเดาให้ออก ครูผมจะเดาเก่งยังไงก็ต้องฝึกทำข้อสอบแต่จริงๆแล้วนักเรียนต้องเข้าใจว่าในสถานการณ์จริงมันก็อาจจะเกิดอีกกรณีหนึ่งคือ มีบางข้อที่เดาได้อย่างรวดเร็ว เราก็รีบทำครับ แต่ถ้าข้อไหนใช้เวลาเดานานเกินไป เราก็รีบข้ามครับนั่นคือเทคนิคหลายๆคนมาจดจ่ออยู่กับการเดา operation หลายๆคนมาจดจ่ออยู่กับการเดาอนุกรมครูบอกนักเรียนเลยครับต่อให้เรียนไม่ได้อนุกรมเลยนึกไม่ออกเดาไม่ได้นักเรียนไม่ได้ operation เลยนึกไม่ออกเดาไม่ได้ นักเรียนก็ไม่ตกหรอกครับมันจะมีส่วนที่ทำคะแนนได้โดยไม่ต้องเดาไงเป็นคณิตศาสตร์พื้นฐานเป็นสดม เป็นตารางพวกนี้ เป็นสมการอะไรก็แล้วแต่พวกนี้ไม่ต้องเดาตัวเลขเป็นเงื่อนไขภาษาเป็นเงื่อนไขสัญลักษณ์นักเรียนไปไล่ทำส่วนนั้นก่อนนักเรียนจะสอบผ่านครับหลายๆคนวางแผนผิดมาไล่อนุกรมครับ หากใครติดตามครูเมื่อปีที่แล้วที่สอบครับครูปล่อยแผนการสอบให้นักเรียนดูด้วยถูกไหมครับหลายๆคนก็ติดตามครูก็จะรู้ว่าอนุกรมเนี่ยครูแนะนำทำเป็นข้อท้ายๆเลยถูกไหมครับ เดี๋ยวแผนการสอบเดี๋ยวไว้ติดตามกันครับ เรื่องนั้นเดี๋ยวไว้ติดตามครูในการสอนใกล้ๆสอบครูจะบอกแผนการสอบครับไม่ต้องกังวลแต่ณตอนนี้พยายามเรียนไปก่อนนะครับพยายามรู้ทุกเรื่องนั่นแหละ เอาเป็นว่าอนุกรมคือการเดาตัวเลขนะ หากเดาเจอเร็วก็รีบทำ ครูใบ้เลยนักเรียน5ข้อเนี่ยมันจะมีสัก 2-3 ข้อที่ทำได้ง่ายๆและจะมีอีก2ข้อที่ยากมากๆนักเรียนรู้อยู่แล้วอาจารย์ที่เก่งคณิตหลายๆท่านยังบอกเลยว่าโหอนุกรมเนี่ย ให้เข้าไปทำจริงๆยังนึกไม่ออกเลยถูกไหมครับมันก็จะมีบางข้อที่เรานึกไม่ออกให้ข้ามไปก่อน ให้ทำข้อง่ายๆก่อนนั่นคือหลักการนะครับหลายๆคนกังวลปกติอนุกรมออกปีละ5ข้อครับนักเรียน แต่ปีนี้ลดจำนวนลงครับไม่ต้องตกใจเลยครับ ไม่น่าจะถึง5ข้ออยู่แล้ว ดังนั้นจะมีข้อที่นักเรียนทำได้และจะมีข้อที่เรานึกไม่ออกคือยากมากๆก็ไม่ต้องตกใจกระโดดข้ามไปก่อนแล้วเหลือเวลาก็กลับมาทำซึ่งอนุกรมอะครับมันคือการเดาแต่มันก็มีรูปแบบ เขาเรียกว่ารูปแบบของอนุกรมที่นักเรียนควรรู้เพื่อนึกออกว่าควรจะเดาไปในทิศทางใดเดี๋ยวครูมาสอนในอาทิตย์หน้าไว้ติดตามกันนะครับสำหรับที่นี้มาเฉลยก่อน ไปกันเลยครับก่อนที่จะเฉลย ครูเฝ้าระวังให้นักเรียนนิดนึงครับมีคนโกหกเราครับนักเรียนโกหกคืออย่างนี้ครับเคยเห็นสูตรนี้ไหมครับ SN เนี่ยสูตรเนี้ยครับ SN เท่ากับ n ส่วน2วงเล็บ2 a a 1บวก n ลบ 1d อะไรเงี้ยครับ เคยเห็นสูตรนี้ไหมครับเนี่ย อะไรพวกนี้นักเรียน มันคือสูตรของอนุกรมเลขคณิตมันคือสูตรของอนุกรมเลขาคณิตพวกเนี้ยกพ.ไม่เคยออก ไม่เคยสักครั้ง เพราะนี่คือเนื้อหาม.ปลาย มีคนเอามาสอนเรานะครับนักเรียนอันนี้ระวังนะครับ หากเจอสูตร SN SN อะไรเนี่ยครูบอกนักเรียนเลยว่า อย่าไปดูให้เสียเวลา ไม่ออกครับนักเรียนกพ.ไม่ได้ออกแบบนี้นี่คือสูตรอนุกรมของม.ปลายกพ.ออกแค่ความสัมพันธ์ของตัวเลขเราเดาความสัมพันธ์ว่ามันเป็นแบบไหนแต่จะไม่มีการใช้สูตรแบบนี้นี่คือม.ปลายเด็กม.ปลายสายวิทย์เขาเรียนกันนักเรียน ดังนั้นข้อสอบแบบนี้จะไม่ออกนักเรียนไปเคยเจอเฮ้ยครูมีคนสอนแบบนี้ด้วย SN เนี่ยผมเคยเจอในเว็บเนี่ยผมเคยเจอใน YouTube เนี่ย อันเนี้ย คนคนนั้นอะไม่เคยเข้าสอบเลยนักเรียนหากคนเข้าสอบจะไม่เอานี่มาสอนหรอกเพราะว่านี่มันไม่ได้ออกสอบ จำคำครูไว้ครูเตือนแล้วนะครับเรียนครูหวังดีครูไม่อยากให้ใครหลงทางครับแบบนี้ไม่ออกสอบโอเคนะครับสูตรนี้ไม่มีหากใครสอนแบบนี้คือเขาหลงครับนักเรียนเขากำลังหลงทางตัวคนสอนก็หลงทางเพราะว่าเขาคิดว่าคำว่าอนุกรมมันแปลว่าอนุกรมม.ปลายแต่เปล่า อนุกรมเราเรียกกันติดปากเองจริงๆอนุกรมของกพ.คือความสัมพันธ์ของตัวเลขไม่ใช่อนุกรมม.ปลายดังนั้นใครที่ไม่เคยสอบกพ.แล้วจะมาสอนเขาก็นึกว่าเป็นอนุกรมม.ปลายเขาเลยเอามาสอนแบบนี้ซึ่งคนไม่รู้สมมุตินักเรียนไม่รู้นักเรียนก็ตามไปตามน้ำไปก็ผิดอีก ประเด็นคือ จำคำครูไว้ ไม่ออกแบบนี้สูตร SN ไม่มีครับนักเรียน ประวัติศาสตร์การสอบกพ.ยุคเก่า ตั้งแต่อดีตจนถึง57ไม่มีสอบ สูตรนี้กพ.ยุคกลางตั้งแต่57ตั้งแต่58ถึง62ก็ไม่มีสอบแบบนี้ ยุคใหม่ก็ไม่มีครับเรียน63ขึ้นไป ดังนั้นเจอสูตร SN ไม่ต้องดูคลิปไม่ต้องดูอะไรทั้งนั้นไม่ต้องอ่านอะไรทั้งนั้นเสียเวลา ข้ามไปเลยมาดูกันว่ากพ.ออกแบบไหนกพ.ออกแบบนี้ครับเรียนไม่ได้ใช้สูตร ให้มาแบบนี้เลย นักเรียนเห็นนักเรียนก็จะพอนึกความสัมพันธ์ออกใช่ไหมครับ ครูมองเลยนักเรียนมองด้วยตานักเรียนรู้เลยข้อนี้ครับ ข้อนี้ถือว่าง่าย ไม่ใช่ง่ายธรรมดาด้วย ง่ายมาก ข้อสอบกพ.จะมีแบบนี้ไว้แจกแต้ม สมมุติมี5ข้อจะมีแบบนี้สัก 2-3 ข้อ แต่ถ้าปีนี้มีไม่ถึง5ข้อมี3ข้อก็จะมีแบบนี้ 1-2 ข้อครูพูดอย่างนี้เห็นภาพไหมครับหากนักเรียนเจอแบบนี้นักเรียนนึกออกไวจงทำแต่ถ้านึกไม่ออกจงข้ามแบบนี้ง่าย โอเคนะครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าทุกครั้งที่สอบอนุกรมเขาจะให้ choice มาเนี่ย choice เป็นตัวบ่งชี้ว่าคำตอบจะอยู่ในนี้หากนักเรียนเห็นแต่โจทย์บางคนเอาโจทย์มาคิดเลยถือโจทย์ขึ้นมาเลยอนุกรมแล้วคิดชาตินี้นักเรียนก็คิดไม่ได้ครับต่อให้คนเก่งคณิตแค่ไหนนักเรียนจะนึกไม่ออกคืออนุกรมต้องบอก choice มาด้วยจะได้รู้ว่ามันคิดไปทางไหนโอเคนะครับข้อสอบกพ.จะเป็นแบบนี้จะมีโจทย์และก็ choice ครับ โอเคนะครับ ครูวางทุกอย่างหวังว่านักเรียนคงเข้าใจ อนุกรมของความหมายของกพ.ก็คืออนุกรมที่เรียกว่าความสัมพันธ์ของตัวเลข ความสัมพันธ์ของตัวเลขครับ โอเคนะครับไม่ใช่ ไม่มีสูตรนะครับเรียน แสดงว่าอนุกรมของกพ.ครูกากบาทนะครับไม่มีการใช้สูตร ใช้แค่ความสัมพันธ์ของตัวเลขพูดขำๆแบบจริงใจกับทุกคนคือเดา ใครบอกนักเรียนว่ามีเทคนิคการทำอนุกรมเขาโกหกแล้วเดี๋ยวนักเรียนดูครูสอนไปเรื่อยจะเข้าใจ คืออนุกรมมันไม่มีเทคนิคซับซ้อนนักเรียนแค่รู้รูปแบบว่ามันจะเป็นยังไงได้บ้างถูกไหมครับแล้วก็ลองทำดูแค่นั้นครับ มาดูข้อนี้ง่ายอย่างไรมาเรียนมาดูครับ มันง่ายแบบนี้ครับเรียนอนุกรมแบบนี้เขาเรียกว่าเว้นใช่ไหมครับเว้นระยะนักเรียนอาจจะเคยได้ยินเว้นระยะอะไรประมาณนั้นแต่จริงก็ไม่ต้องสนใจขนาดนั้นหรอกนักเรียนก็รู้ว่ามันมีแบบนี้ไงแต่เดี๋ยวครูจะสอนอาทิตย์หน้าแบบทุกชนิดของอนุกรมครับน่าจะช่วยนักเรียนได้แต่ครูก็ต้องบอกนักเรียนก่อนว่ามันคือการเดานั่นแหละครับสุดท้ายก็ต้องเดา หากเดาได้ไวทำ หากเดาได้ช้าข้ามอย่าจมปลักอยู่กับอนุกรม อนุกรมไม่ได้ช่วยให้นักเรียนชนะเลิศหรอกครูบอกได้เลยแต่ตัวอื่นที่คิดโดยตรรกะคณิตศาสตร์โดยตรงจะชนะโอเคนะครับ ปีนี้อาจจะมีสัก3ข้อเนี่ยไม่น่าจะถึง5ข้อแล้ว มาดูกันทำไมมันถึงง่าย นักเรียนเห็นเลข3ไหมครับ ครูใช้สีเหลือง นักเรียนเห็นเลข5ไหมครับ นักเรียนเห็นเลข7ไหมครับ นักเรียนเห็นเลข9ไหมครับ มันเหมือนเว้นทีละ2ช่องใช่ไหมครับ จาก3กลายเป็น5บวก2จาก5กลายเป็น7บวก2จาก7กลายเป็น9บวก2นักเรียนจะเห็นว่ามันกระโดดข้ามระยะมาอย่างละ2เห็นภาพมากขึ้นใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยนักเรียนแค่นี้เอง ช่วยอะไรไม่ได้เพราะว่าถ้ากระโดดไปมันจะกระโดดไปยาวถูกไหมครับกระโดดข้ามไป2ครูข้ามให้ดูขำๆนักเรียน มันจะข้ามไปอีก2อย่างนี้คือมันข้ามไปอีก2ตัว ก็คือเลย ไปเลยแต่โจทย์ไม่ได้เอาตรงนั้นนะครับนักเรียนโจทย์เอาแค่ตรงเนี้ย อันนี้ก็ต้องหาว่ามันคือตัวไหนใช่ไหมครับมาดูตัวต่อมา ตัวต่อมา นักเรียนเห็น13ไหมครับครูใช้สีแดงนะ นี่ก็ข้าม2ตัว13เป็น15ได้ไง บวก2 15เป็น17ได้ไง บวก2 17เป็น19ได้ไงบวก2 19เป็น21ได้ไง บวก2เห็นไหมครับ แล้วมันก็จะข้ามไปเรื่อยๆ ก็ยังไม่ลงตรงนี้ถูกไหมครับยังไม่ลงตรงโจทย์ถามแสดงว่าไม่เกี่ยวไง แล้วอะไรที่โจทย์ถามล่ะ ที่โจทย์ถามคือตรงนี้ตรงกลางระหว่างการข้ามระยะเนี่ยครับ ใช้สีขาวแล้วกันนะครับเนี่ย9เกิดจากอะไรครับ3กำลัง2 25เกิดจากอะไรครับ5กำลัง2นักเรียนเห็นภาพไหมครับมันเพิ่มขึ้นทีละ2แล้ว49เกิดจากอะไรครับ7กำลัง2นักเรียนจะเห็นภาพว่าเนี่ย ฐานของมันอะเพิ่มทีละบวก2ใช่ไหมครับ ฐานของเลขชี้กำลังนะครับแต่ด้านบนน่ะก็คือยกกำลัง2ไปเรื่อย นักเรียนก็เริ่มมองออกแล้ว81คือ9กำลัง2เนี่ยครับ ฐานเพิ่มขึ้นทีละบวก2ส่วนกำลังยกกำลัง2แบบนี้ถูกไหมครับ ก็เจอตัวนี้แล้วที่เราต้องการ แสดงว่ามันก็ต้องบวกขึ้นไป2แสดงว่าเป็น11ใช่ไหมครับ11กำลัง2คือคำตอบ11กำลัง2ท่องไม้สิคูณ11 11ได้121ก็คือตำแหน่งที่เราต้องการหานั่นเองครับ นักเรียนบอกเอาครูแล้วสีแดงมันไปไหนอะ มันก็จะข้ามไปอีกข้ามไปเลยครับเนี่ย เห็นไหมครับก็คือข้ามตรงนี้ไปอะมันไม่ได้ลงล็อกตรง121พอดีการลงล็อกคือตัวนี้ถูกไหมครับดูสีชมพูครูแล้วกันนะครับ9 25 49 81 แล้วก็121เนี่ยครับ มองภาพออกใช่ไหมครับครูเขียนแค่นี้นักเรียนก็เข้าใจกันแล้ว คือมันเว้นระยะครับเนี่ยเว้นระยะไปเรื่อยๆหลอกเราไงพูดง่ายๆคืออนุกรมเนี้ยมี3ชั้น ชั้นแรกก็คือเว้นไปชั้น2ก็คือเว้นอีกทีหนึ่ง ส่วนชั้นที่3คือเลขยกกำลังเห็นภาพไหมครับส่วนคำตอบอยู่ในชั้นที่3ก็คือเลขยกกำลังนั่นเอง หรือพูดง่ายๆคืออยู่ตรงกลางครับระหว่างการเว้นระยะเห็นสีชมพูใช่ไหมครับ ตามนี้เลย หวังว่าทุกคนเข้าใจก็กลับไป ข้อนี้ตอบ121เนี่ยครับนักเรียน เห็นภาพไหมครับถ้าคนไม่เคยทำมาก่อนก็จะงงว่าเอ้ย13มันเป็น3ได้ยังไง13มันเป็น9ได้ยังไงใช่ไหมครับคือพูดง่ายๆคือถ้าเราไม่เคยเห็นมาก่อนเนี่ยเราก็จะเห็นตัวเนี้ยแล้ว งง แต่พอนักเรียนเคยทำสักนิด นักเรียนก็จะรู้ว่า อ๋อมันเว้นระยะแบบนี้นี่เองมันเอามาคิดได้ เราก็จะไม่งงแล้วก็เข้าใจ เห็นภาพมากขึ้นใช่ไหมครับ ก็แบบนี้ครับหวังว่าทุกคนคงเข้าใจนะครับ สำหรับนักเรียนบอกครูมันมีเว้นระยะแบบไหนบ้างเดี๋ยวครูมาสอนครับนักเรียนแต่ให้นักเรียนมองเห็นภาพว่ามันก็คือการเดาตัวเลขใช่ไหมครับ ไปดูข้อต่อไปครับ มาต่อกันที่ข้อ2เลยครับเมื่อกี้นี้นักเรียนจะเห็นว่าโอ้อนุกรมมันยาวมากเลยแต่กลายเป็นง่ายใช่ไหมครับเพราะว่ามันข้ามระยะหมดเลย แต่คราวนี้อนุกรมสั้นแต่ดันเป็นข้อยากนะครับเนี่ยสั้นแปลว่าอย่างนี้ครับนักเรียนสังเกตตัวเลขมีไม่กี่ตัวเห็นไหมครับ เนี่ยถือว่าสั้นครับเนี่ยตัวเลขมันมีไม่กี่ตัวเนี่ย เห็นไหมครับสั้นนะครับเนี่ยถือว่าเป็นข้อสั้นๆแต่ดันนักเรียนครับดันเป็นข้อที่ยาก ไม่ใช่ยากธรรมดายากมาก เดี๋ยวนักเรียนมาดูว่ายากยังไงโอเคนะครับ ก็มีช้อยให้มาประมาณนี้นี่คือโจทย์จริงๆครับนักเรียนก็จะเห็นภาพว่าข้อไหนที่เราเดาแล้วนึกไม่ออกก็ข้ามครับข้อไหนที่ ทำได้ทำเลยเทคนิคการทำอนุกรมคือมองด้วยตาลองเดาดูซิได้เปล่าภายในเวลาสั้นๆถ้าได้ทำถ้าไม่ได้ข้ามไปทำเรื่องอื่นก่อนโอเคนะครับแล้วค่อยกลับมาเดา ไม่ใช่ไปจมอยู่กับอนุกรมนั่นแหละนักเรียน จบเหครับนักเรียนทราบอยู่แล้ว การเอาชนะกพนักเรียนมันไม่ได้ชนะที่การทำทุกอย่างหรอกครับมันชนะที่การบริหารเวลานักเรียนจะทำยังไงให้ได้มากที่สุดแล้วผ่านเกณฑ์ในเวลาที่กำหนดครับ เราไม่ได้มีวิชาเดียวอย่างที่ทุกคนทราบอย่างน้อยคณิตก็ต้องทำกับไทยอยู่แล้วถูกไหมครับดังนั้นแบ่งเวลาดีๆครับอย่าไปจมปักกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ครูยกตัวอย่างเช่นนักเรียนไปจมปักกับการเดาอนุกรมนักเรียนไปจมปักกับการเดา operation เดาเป็นพักๆยังไม่ได้นักเรียนก็ทำไปจนไม่ได้ก็อยู่อย่างนั้นเสียเวลาไหมครับ ในทางกลับกันหากนักเรียนทำได้ทำ ทำไม่ได้ข้ามก็ไปทำเรื่องอื่นเรื่อยๆ เหลือเวลาก็กลับมาทำแค่นั้นนักเรียนก็เพียงพอกับการสอบผ่านแล้ว ต่อให้ไม่เหลือเวลากลับมาทำเราเน้นทำข้อง่ายมันก็เพียงพอต่อการผ่านอยู่แล้วถูกไหมครับอนุกรมสมมุติมันมีสัก5ข้อก็จะมีข้อง่ายสัก2ข้อ3ข้อ ได้ทำอยู่แล้วเหมือนเมื่อกี้ครับแต่ข้อนี้จัดว่าข้อยาก มาดูกันครับว่ายากยังไง ครั้งแรกเรียนดูอย่างนี้ครับเหมือนจะง่ายใช่ไหมครับเราดูครั้งแรก เหมือนจะเว้นระยะเหมือนกัน3กลายเป็น7ใช่ไหมครับเรียน ก็คือบวก4แล้ว7กลายเป็น15มันข้ามใช่ไหมครับ ก็บวก8แล้ว15ถูกไหมครับ15กลายเป็น31ข้าม1ตัวใช่ไหมครับเนี่ยข้าม1ตัว ก็กลายเป็นบวก16เห็นภาพมากขึ้นไหมครับ นักเรียนจะมองเห็นภาพว่าถ้าข้ามอีกทีเกิดอะไรขึ้นถ้าข้ามอีกทีมันจะเลยนักเรียนมันจะเลยคือมันมาตรงนี้ ดูสีเขียวครูนะนักเรียนเข้าใจแต่โจทย์ไม่ได้ถามไงประเด็นคือโจทย์ไม่ได้เอาตรงนี้ โจทย์ไม่ได้เอา ถูกไหมครับโจทย์เอาสีแดงตรงนี้ครับ เห็นภาพนะครับ แต่มันก็จะมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันเมื่อกี้เนี้ยข้ามข้อแรกครับเรียนข้ามระยะหายไปเลยแต่เนี้ยข้ามระยะแล้วมีผลนักเรียนมาดูครับ คิดว่าเลขตรงนี้เลขอะไร หายังไงอะครูไม่เข้าใจนักเรียนก็มองอย่างนี้ครับ มันมีอะไรซ่อนอยู่ครับเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่4คือ2กำลัง2 8คือ2กำลัง3เห็นไหมครับ กำลังมันเพิ่มขึ้น16คือ2กำลัง4แสดงว่าตรงเนี้ย มันคือ2กำลัง5เห็นภาพไหมครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ2กำลัง5คือเท่าไหร่ทุกคนทราบอยู่แล้วหลักการของเลขยกกำลัง2กำลัง5คือ2คูณกัน5ตัว2คูณกัน5ตัวได้32แสดงว่า31ต้องบวกเพิ่มเข้าไป32เห็นภาพใช่ไหมครับ31ตรงเนี้ย ต้องถูกบวกเข้าไปอีก32ก็กลายเป็น63ได้ตัวเลขนี้ออกมาแล้ว แต่ยังไม่ใช่คำตอบเห็นไหมครับ ซ้อน2ชั้นเลยนักเรียนเห็นภาพนะครับต่อมาคือ นักเรียนจะเห็นภาพว่า คู่นี้มันมีความสัมพันธ์กัน7กลายเป็น2เพราะว่า เอา7คูณ2เห็นภาพไหมครับมันย้อนกลับ ต่อไป15กลายเป็น45เพราะว่า15คูณ3 ใช่เลยนะครับนักเรียน ต่อไป 124 เกิดจาก 31 คูณ 4 4 1 4 4 3 12 ได้ 124 พอดีเป๊ะเลย ก็แสดงว่าอีกตัวหนึ่งตรงนี้ ก็น่าจะเกิดจาก 63 คูณ 5 ใช่ไหมครับ นี่คือความยากไงครับเนี่ย 63 คูณ 5 ตั้ง 63 คูณ 5 5 3 15 ใส่ 5 ทด 1 5 6 30 เป็น 31 แสดงว่าตำแหน่งนี้คือ 315 ครับ เราได้คำตอบออกมาแล้ว นักเรียนบอกครูทำไมดูง่าย จริงๆข้อนี้ยากนะครับ แต่ว่านักเรียนเห็นก็ เริ่มเข้าใจถูกไหมครับ อนุกรมแบบนี้นักเรียน ดูครับมีย้อนกลับแบบนี้ด้วย ประเด็นครูพูดตรงๆนะครับเนี่ยอนุกรมคือออกอะไรก็ได้ครับ เขาออกตามใจ นักเรียนแค่ต้องฝึกทำแต่ประเด็นคือฝึกทำบางทีก็สอบจริงก็อาจจะนึกไม่ออกก็ได้นะ ครูไม่เคยเถียงเลยนะบางครั้งครูก็นึกไม่ออกนะไม่ใช่ว่าครูไม่เก่งหรอกก็มันใช้การเดาอะ คณิตศาสตร์อะไรที่ใช้การเดามันก็ไม่ใช่ตรรกะอยู่แล้วครับเนี่ยตรรกะคือต้องคิดแล้วตรงๆสิครับคณิตศาสตร์นะครับ เช่นคณิตพื้นฐานอะไรอย่างเงี้ยเลขยกกำลังงี้ถูกไหมครับแบบนี้คือการเดาแต่ถ้าอนุกรมเดาเจอก็รีบกาเดาไม่เจอรีบข้ามครับแค่นั้นเองเทคนิค โอเคนะครับ ใครอยากรู้อนุกรมมากขึ้นเดี๋ยวติดตามอาทิตย์หน้าครับเดี๋ยวสอนกระดานชมพู ไม่ใช่สิสอนกระดานหัวข้ออย่างละเอียดเลยครับเป็นอนุกรม นะครับ ก็ข้อนี้ทุกคนก็รู้แล้วตอบอะไรใช่ไหมครับคำตอบคือ315นั่นเอง เห็นไหมครับ ถือว่ายากนะครับเรียนเวลาสอบจริงมันจะมีความกดดันเข้ามาปนครับ ข้อนี้ยาก ข้อยาวข้อแรกดันเป็นข้อง่ายข้อสั้นๆดันเป็นข้อยาก แบบนี้ครับ ครูสอนจบแล้วครับเรียน สุดท้ายก่อนจากกันครับเรียนต้องแจ้งนักเรียนก่อนนะครับบางทีนักเรียน inbox มาไม่ใช่ว่าครูไม่อยากตอบครับเรียนบางทีครูทำงานหลายอย่างเขียนหนังสือสอนหนังสือถูกไหมครับแล้วก็ทำงานประจำเดี๋ยวอนาคตต้องรับราชการแล้วก็ ครูก็พยายามติวทุกคนอย่างเต็มที่ติวยังไม่พอครับครูพยายามหาไฟล์เตรียมสอบภาคขอมาให้นักเรียนทุกคน เท่าที่เวลามีตามตำแหน่งต่างๆโอเคนะครับดังนั้นเวลานักเรียน inbox มาครับจริงๆบางทีครูเห็นนักเรียน inbox มาครับแต่นักเรียนอาจจะยังไม่รู้นะครับ inbox เข้ามามีคน inbox เข้ามาอาจจะเป็นร้อยครับหลายร้อยครับครูไม่โกหกครับพูดเรื่องจริง บางทีครูอาจจะตอบบ้างไม่ตอบบ้างต้องขอโทษครับเนี่ยบางทีงานครูล้นครับแต่ก็ครูก็อยากช่วยนักเรียนทุกคนดังนั้นครูเลยพยายามเปิดช่องทางเพื่อช่วยนักเรียนนะครับ หากนักเรียนหาข้อมูลการเตรียมสอบต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาคขอภาคกหรืออะไรก็ตามนักเรียนหาในกลุ่มไม่เจอนักเรียนเลื่อนๆบอกว่าครูขี้เกียจเลื่อนมันยาว นักเรียนก็ไปที่กลุ่มครูนะครับไม่ใช่กลุ่มนะครับเพจครู ครูสร้างเพจชื่อนี้เลยครับ ไม่ต้องเว้นวรรคไม่ต้องเติมจุดนะครับนักเรียนมีอย่างเงี้ยครับติวสอบกพ.สอนภาคกออนไลน์ นักเรียนเข้าไป search ในช่อง search นะครับ นักเรียนจะเจอเพจครู เพจครูครูจะไม่พูดเรื่องไร้สาระเลยครับนักเรียนครูจะวางแต่ว่าไฟล์เตรียมสอบไฟล์ภาคกภาคขอ นักเรียนเลื่อนดูนิดนึงครับนักเรียนก็จะเจอตำแหน่งที่นักเรียนต้องการครับหรือไฟล์ที่นักเรียนต้องการไฟล์อาจารย์ประพันธ์ไฟล์ หนังสือคณิตถูกไหมครับไฟล์กฎหมายไฟล์การสอบอัยการไฟล์การสอบกทม เยอะครับครูก็พยายาม ไฟล์การสอบกรมอุทยานแห่งชาติครูก็พยายามอัปเดตไปเรื่อยๆ ตำแหน่งอื่นๆที่ยังไม่มีก็จะเข้าไปอัปเดตเรื่อยๆนักเรียนก็กดติดตามครูไว้นะครับพยายามกดไลค์กดติดตามนักเรียนจะได้เห็นเวลาครูอัปเดตโอเคนะครับ ครูหวังว่าช่องทางนี้จะเป็นช่องทางที่ช่วยนักเรียนอีกช่องทางหนึ่งครูมีช่องทางเพจหน้าตาแบบนี้ถูกไหมครับมีกลุ่มนักเรียนรู้ยินอยู่แล้วแล้วก็มี YouTube ก็อยากให้นักเรียนติดตามครูทั้ง3ช่องทางครับครูจะพยายามอัปเดตและช่วยนักเรียนให้มากที่สุดเท่าที่ครูจะทำได้ครับ โอเคครับนักเรียนไว้เจอครูในคลิปต่อๆไปครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนคงเห็นภาพมากขึ้นว่าอนุกรมมันคืออะไร แท้จริงมันมีสูตรลัดหรือไม่มันไม่มีนะครับนักเรียนมันก็คือการเดานี่แหละครับ แต่มันก็มีความสัมพันธ์ที่นักเรียนควรรู้ครับเว้นระยะแบบไหนอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวครูสอนอาทิตย์หน้าครับไว้เจอครูเรื่อยๆครับนักเรียนสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ